สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel กันนะคะ วันนี้เรามาพบกันกับเกม Ragnarok Back to Glory กันอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยน High Class แต่ไม่แน่ใจว่าตอนที่แคทอะตัดต่อเสร็จนี่คือทุกคนเขาเปลี่ยนกันไปแล้วถึงไหนแล้วยัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เลยนะคะแคทจะมาสรุปแนวทางการอัพสกิลก่อนเป็นแบบสกิล High Class เพื่อเราจะได้ไม่อัพผิด เออว่าอัพอะไรก่อนดี เพราะสกิล job แต่ละอันมันมาชักช้า แล้วก็อันไหนดีอันไหนแรงเราลองมาให้หมดแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแคทจะมาแนะนำแนวทางการอัพทั้ง หก อาชีพเลย แต่คลิปนี้มาเริ่มกันที่ สอง อาชีพก่อนจะเป็น Lord Knight แล้วก็ Assassin Cross กันนะคะ แต่ก่อนอื่นใดๆนะคะขออนุญาตฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจให้แคทด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากร้านแคทไว้ด้วยนะคะขออนุญาตขึ้น tie-in สัก ห้าวิร้านอาซีของแคทเองนะ ก็เข้าไปอุดหนุนกันได้มีในแก๊ปด้วยทุกคนตามนี้เลย โอเค เราเริ่มเข้าเนื้อหากันดีกว่า แมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกมแล้วก็รักราคาถูกแบบคุ้มสุดๆค่ะ มีเกมตระกูล ro ครบทุกภาคไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Ragnarok Classic Ragnarok M Classic เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนสูงสุดนาน สิบ เดือน หรือจะเติมเกมบนไลน์ก็มีแอดมินสุดน่ารักดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop ตัวแนวทางในการอัพสกิลเนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่อันที่เรา recommend ให้อัพเลยโดยเฉพาะละกันเป็นไฮไลท์ว่าเออสกิลนี้มันดีจริงๆ โฟกัสที่เราต้องอัพก่อนเนาะ โดยเดี๋ยวค่ะจะเริ่มที่ Lord Knight เริ่มกันที่อาชีพ Knight ก่อนนะ Knight มีสองสายด้วยกันนะ มันจะมีสายหอกกับสายดาบคีตีไวอ่า เดี๋ยวเราเริ่มที่สายหอก สายหอกนะคะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรโหด คนก็เล่นเยอะมาก ของแพงด้วย เออ เดี๋ยวดูสกิลกันก่อนเลยนะคะ สกิลที่ต้องอัพก่อนเลยมันจะมีอ่า Catching Spiral อันนี้นะคะ สกิลนี้ คือท่านี้มันจะเป็นท่าโจมตีที่แรงที่สุดของ Lord Knight สายหอกเลยทุกคน จากการคำนวณ damage ก็ตามหน้าจอนี้คือบอกเลยว่าโคตรโหดนะคะ แนะนำว่าต้องอัพก่อน ส่วนสกิลต่อมานะครับ จะเป็นสกิล Mounted Attack เอ้ย เป็นสกิล Mounted Attack นะคะ ท่านี้ก็เป็นสกิล damage อันนึงนะ ก็ทำ damage แล้วก็ได้ debuff ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสายหอกนะคะ ท่านี้ก็จะแรงขึ้นอีกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสกิลที่มาช่วย Lord Knight ให้มีสกิลใช้อย่างต่อเนื่อง ท่าเด็ดต่อมานะคะ จะเป็น concentration นะคะ ท่านี้เพิ่ม mark หัวศัตรูนะ แล้วก็จะทำให้เพื่อนในทีมรอบตัว สามสิบ เมตร ตีเป้าหมายแรงขึ้น แล้วก็มันก็จะเป็น Endure ทั้งทีมให้อีก คือเป็นอะไรที่โหดจัด บอกเลยว่าเหมาะกับทั้งจะตีบอสหรือจะ พี วี พี เค วี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหดมาก ส่วนสกิลอื่นๆนะคะ ที่ค่อยทยอยมาอัพหลังๆ มันจะมี Glory of the Lord ที่เอาไว้เร่ง P Attack ให้กับทีมนะคะ แล้วก็มี Strengthening สกิลนี้นะคะ ก็เพิ่ม Attack ตามวิดนะคะ แล้วก็มี Joy Beat เป็นสกิลโจมตีอีกอันหนึ่งนะ แนะนำให้อัพหลังจากอัพทุกสกิลทั้งหมดไปก่อนแล้วค่อยมาอัพละกัน เพราะสกิลที่บอกไปช่วงต้นนั้นดีกว่า ต่อมา โอเค Knight สายดาบตี cri แล้วก็ตีไว เอส พี ดี แน่นอนอันนี้ก็โหดมากเหมือนกันนะคะ เป็น Knight สกิลสุดโกงนะคะ ที่ต้องอัพก่อนเลยนะ มันจะเป็นสกิลอ่า Traumatic Blow สกิลนี้เป็นสกิล Active คือเราก็จะได้ buff เพิ่ม P Attack แล้วก็เพิ่ม เอส พี ดี นะคะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด Bleeding อีก คือเป็นสกิลที่แบบดีมาก คือเพิ่ม damage ให้เราโคตรเยอะทุกคนลองดูดิ บอกเลยว่าอันนี้ยิ่งจังหวะ burn นะครับ ถือว่าได้ทั้ง damage แล้วก็ความเร็วตรงตามสาย cri เอส พี ดี กันเลย ส่วนสกิลอื่นๆนะครับ จริงๆก็สามารถตามสายหอกมาได้เลย อย่างเช่นพวก Con Concentration ใช้ mark ศัตรูแล้วตีแรงขึ้น แล้วก็มี Glory of the Lord แล้วก็ Strengthening นะคะ แล้วก็ถ้าพอมาเป็น พี วี พี ก็สามารถอัพ Joy Beat ได้เหมือนกัน เพื่อซีศัตรูให้มันติดสถานะแบบสุ่มนะคะ เพิ่มความวุ่นวาย มีแต่สกิลดีๆทั้งนั้นเลยอะ Knight โกงไปปะ ก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ ยู จี โฟร์ นะคะ ยู จี โฟร์ เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เออ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ตอ่าไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบ บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่แคทอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริง ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ ยู จี โฟร์ นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลย มาต่อกันที่อาชีพลูกรักอย่าง Assassin Cross นะคะที่แคทเล่นไปตอน Rebirth ซึ่งก็มีสองสายเหมือนกัน มันเป็นกาต้ากับมีดนะคะ ซึ่งหลายคนก็แบบเออถามกันเยอะเหมือนกันว่าเล่นอันไหนดี เดี๋ยวแคทสรุปสกิลของทั้งสองอันเลยแล้วกัน เริ่มที่กาต้าก่อนสำหรับสายกาต้านะคะ สกิลที่จำเป็นค่อนข้างมีเยอะมากเหมือนกัน อ่าอันแรกมันจะมีสกิล Assassination Form อ่ะ ก็จะเป็นสกิล buff Final Crit Rate แล้วก็มี Final Crit Damage ของตัวเอง อีกอันหนึ่งมีสกิล Advanced Kata Training แน่นอนอันนี้นะครับ ก็เป็น Passive ก็เพิ่มความแรง Damage Crit ขึ้นมา อ่ะ ต่อไปสกิล Enchanted Poison นะคะ สกิลนี้ก็เป็นสกิลที่ทำให้พิษเนี่ยแรงขึ้น ซึ่ง match กับอ่าแอดจริงๆ ส่วนสกิลสุดท้ายนะครับ สกิลนี้ก็ดีมาก Mirror Image บอกเลยว่าอันนี้เป็นสกิล Active ที่เอาไว้โจมตีหนักๆ บอกเลยว่าถึงแม้ cooldown มันจะนาน แต่ว่าแรงจริงๆนะ damage แรงมาก ยิ่งเป็นโหมด พี วี พี คัดบอกเลยว่ากดท่านี้ก่อนก็คือได้เปรียบมากเพื่อวน cooldown สกิลแล้วก็มาตีเป็นอะไรที่แรงมากๆนะทุกคน แล้วบอกเลยว่าถ้ามันติดพร้อมกับอาวุธสายฟ้าแล้วก็ระวังนะครับ ตัวบางๆนะครับ ลงไปกองกับพื้นได้เลยทีเดียวนะฮะ เอ้ย แต่ก็นะครับ กว่าจะอัพสกิลครบก็เอิ่มนานอยู่ทุกคนกว่าจะโหดนะ คือทุกสกิลมันดีแล้วมันก็จำเป็นหมดเลยนะครับ ตามที่บอกอ่ะยังไงคือเราอัพไว้ทุกสกิลอย่างละห้าก่อนนะครับ แล้วก็มาค่อยทยอยอัพตามที่หลังได้เลย ก็ตอนที่แคทเล่นก็จะประมาณนี้ มาครับสำหรับแอดสายมีดแอดคอสสายมีดนะคะ ตัวมีดเนี่ยก็อย่างที่เคยพูดกันมันก็จะมีทั้งแบบเป็นสายตีเบิ้ลอ่ะตีไวตีเบิ้ลหรือจะเป็นสายสกิลเนาะคือถ้าเราเป็นสายตีไวตีเบิ้ลเนี่ยค่ะแนะนำเลยว่าสกิลในการอัพเนี่ยก็แอบคล้ายกาต้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องอัพ advance กาต้าโอเคปะเออ อันนั้นมันของกาต้าทุกคนชื่อตามตัวอะแต่นอกนั้นก็บอกเลยว่าเหมือนกันหมด ตั้งแต่พวก buff พวกอะไรเนาะอะส่วนสายสกิลนะครับ มันก็จะแตกต่างกัน โดยที่สกิลที่สำคัญที่สุดก่อนอันแรกนะคะ Mirror Image เรามาอัพก่อนเลย โดยเราเนี่ยต้องมีค่า fast เยอะแน่นอน เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราใช้ Mirror Image cooldown โคตรไวแบบมารัวๆเลยค่ะบอกเลยว่าจัดจ้านมาก ส่วนสกิลต่อมานะคะจะเป็นสกิล Cutter Slash ไอ้สกิลนี้ก็แรงเหมือนกัน คือสามารถเอาไปแทนพวกเอ่อ Venom Knife อันเก่าที่เคยเคย list แล้วบอกไว้เป็นแนวทาง เออ ก็คือใช้แทนได้เลยของคลาสแอดเนาะ แล้วก็ยังมีสกิล end game อย่าง Soul Destroyer นะครับ อันนี้ก็ความแรงขึ้นกับ dex อีก ช่วงหลังๆนะครับ บอกเลยว่าตอนเวล เจ็ดสิบ บวกนะคะ แอดสายนี้คือโคตรโหดแล้วคือแรงมากโดยเฉพาะใน พี วี พี เค วี เอ็ม คือแบบแรงอลังการแบบล่วงได้นะครับ เราใกล้ถึงช่วงเวลาของความโหดของแอดกันแล้วเนาะ <laughs> อ่ะส่วนอีกสกิลแน่นอนนะครับ Enchanted Poison นะครับสายนี้ก็ต้องอัพ เพราะพิษทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าอัพอย่าลืมอัพควบคู่ไปกับการอัพสกิล เพราะว่าสกิลนี้ทำให้ภาพรวม damage เราแรงขึ้น ทุกคนก็เฉลี่ยค่อยๆอัพกันไปนะครับ ใครฟังมาถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจแคทด้วยนะครับ กดให้หน่อยจิ้มจิ้มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อ่ะ ก็สรุปแล้วจริงๆ อยากจะเน้นย้ำนะคะ ว่าเออพอทุกคนเปลี่ยนไฮแล้วนะคะ คือบอกเลยว่ามันเวลช้ามาก job ก็ช้าเหลือเกิน แต่สกิลจะมาได้เนี่ย อย่างที่บอกคือมันไม่ใช่แบบมาปุ๊บโอ้โหเราครบเนอะครบสกิลตามที่บอกได้เลยในหนึ่งวัน คือช่วงแรกนี่บอกเลยว่าแนะนำอัพตามที่แคทบอกอาจจะมีเฉลี่ยบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ไล่ตามสกิล ที่ได้แจกแจงไปว่าไหนดีไม่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบไปก่อนสองอาชีพละกันตอนนี้ก็คลิปแอบยาวเล็กๆเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอาชีพอะไรเราติดตามกันได้เลยนะคะหรืออยากดูอาชีพอะไรก่อนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า